บ้างครับแค่โปสเตอร์มาก็ซีดซาร์ดแล้ว พี่กู่เขาต้องการยังไงบ้างกับเรื่องนี้
เขาบอกว่าเขาชอบเห็นเฟิร์นช้ำเลือดช้ำหนองค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าแบบลุยมากๆ แล้วก็เละมากๆแน่นอนค่ะเนื้อเรื่องเข้มข้นเมามัน
Key message ของทิชาคือต้องการสื่อสารอะไรกับคนดู
ก็จริงๆ เราอยากจะพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมนะครับ มันเป็นปัญหาสังคมที่มีอยู่ทั่วทุกที่ในโลกเนาะ แม้แต่ในประเทศไทยเราเองก็มี จริงๆ เราอยากจะถ่ายทอดเรื่องนี้ออกไปแหละครับ มันเป็นเรื่องที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะคุยเป็นเรื่องปกติถึงเรื่องความเท่าเทียมกัน นั่นคือ intention ของเราครับ
จากตัวอย่างเมื่อกี้ช็อตที่พี่เกดใช้รองเท้า
ค่ะ
เหยียบหน้าใบเฟิร์น
ค่ะ
ฉากนี้พอรู้ว่าต้องมีซีนนี้อ่ะพี่เกดก่อนรู้สึกยังไงบ้างครับ
พร้อมเลยค่ะ
เออแม่
บอกน้องนอนเลยค่ะป่ะเหรอ
ไม่จริงเลยแม่
ไม่ไม่จริงเลยไม่จริงเลย
take care มากแม่ take care ตลอด
อ่าเป็นห่วงแล้วก็ถามพี่ถามพี่ก็บอกว่าแน่ใจเหรอเกดแบบไม่กล้าแล้วแบบกลัวน้องจะเจ็บ
ค่ะ
โอ้แม่ช่วยทุกอย่างเลย
แล้วแบบ โอ้โห พยายาม safe สุดๆเลยค่ะ
แล้วคือพี่เกดคือไม่ได้เท้าหนึ่งไม่ได้เป็นเท้าเปล่านะ ต้องยืนส้นสูงสองเท้า
อ่า
แล้วก็ยังพยายามประคองให้ทุกอย่างน้ำหนักน้อยที่สุดบนหน้าเฟิร์นนะคะ สุดยอด
น้องเฟิร์นก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่เต็มที่เลยบอกพี่ไม่กล้าไม่เอาไม่เอา
ได้เลย เออแม่ช่วยแม่
ค่ะ
save ตลอดอ่ะ
เรื่องนี้อ่ะใบเฟิร์นก็มาในแนวถนัดอีกแล้วเนาะที่แบบว่าแค้นสู้จัดเหมือนแบบ
จริง ๆ ชอบ romantic comedy ค่ะ แต่เขาไม่ให้เล่น
เออใช่ไหม
หนูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
อืมอืมพี่เกดเหรอคะ
กลัวไม่เหนื่อยไง
อืมทำไมคะแม่
เป็นไงคะได้มาปะทะ
ค่ะ ค่ะ
แค่ teaser ก็ฟาดฟันกับใบเฟิร์นแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะก็ก็กลับมาครั้งนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เอ่อค่อนข้างรุนแรงนะคะแล้วก็ก็อย่างอย่างที่บอกอะค่ะก็คือว่ามองคนที่รู้สึกว่าที่ที่ฉันไม่ไม่ได้เท่ากับเราอะรู้สึกว่ามองเขาแล้วก็เหยียดเขารู้สึกว่าเขาแบบว่าคนเหล่านี้เป็นไม่มีตัวตนไม่ว่าจะเป็นคนจากไหนสัญชาติอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขาใช่ซึ่งคิดว่าตัวเองไม่ผิดด้วยคือโตมากับความคิดแบบนี้มาค่ะ
พีทล่ะในฐานะที่คนกลางอยู่ท่ามกลางความฟาดฟันของสองคนนี้เป็นยังไงนอกจอก่อน
ตอนนี้ผมรอดูของจริงเหมือนกันฮะว่าจะออกมาเป็นยัง่ไง
นี
เพราะว่าขนาด teaser ก็ยังเต็มที่กันมากๆ
อยากให้อ่ะใบเฟิร์นฝากสักนิดนึงว่าโปรเจกต์นี้มันพิเศษยังไงแล้วแบบเรื่องของเรามันจะสะท้อน
คืออย่างแรกเลยนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นเชื่อมั่นมากๆในพี่กู่ผู้กำกับของเฟิร์นแล้วก็มีพี่เจี๊ยบที่เขียนบทกันมา แล้วทุกคนก็มาเล่าเรื่องนี้ตอนมาชวนเล่นก็ชวนด้วยด้วย passion ถึงกันแบบว่าเราสามารถสื่อสารหรือเรียกร้องให้คนเห็นความไม่เท่าเทียมกันความเหลื่อมล้ำต่างๆของของพี่น้องในหลาย ๆ ทั่วทุกมุมโลกที่โดนทำร้ายเนาะเฟิร์นรู้สึกว่าซีรีส์ของเรานี่ก็จะเป็นอีกมุมมองนึงให้คนได้เห็นอย่างชัดเจนขึ้น แล้วก็หวังว่าจะสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างกับผู้คนแน่นอนค่ะ